สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องเจ๊หมวยพาเที่ยวนะคะ แล้วก็ทีมงานข่าวสยามชนนะคะ วันนี้หมวยมา หาพี่ธรรมนูญอีกแล้วตาม คำเรียกร้องของ FC นะคะ เพราะว่า FC เนี่ย บอกห้ามพี่นูนห่างหายไปจากจอนะคะ เพราะ FC พี่นูนเยอะนะคะ แต่พี่นูนไม่ค่อยโชว์ FC นะคะ เนี่ยวันนี้พี่นูนไม่ได้มาแค่คนเดียวนะคะ คือบังเอิญมาเจอน้อง น้องมาจากที่ไหนเอ่ย น้องมาจากที่ไหนเอ่ย
มาจากสมุทรปราการ
ค่ะโทษนะคะ
ครับผม
มาจากสมุทรปราการวันนี้มาเช่าพระเหรอ
ครับมา เช่าพระครับ เอาสมเด็จปากน้ำ
แล้วมั่นใจพี่นูนยังไงถึงมาเช่าพระพี่นูนเนี่ย อาจารย์ธรรมนูญมั่นใจอาจารย์ธรรมนูญยังไงถึงมาไกลนะเนี่ยไม่ได้มาใกล้นะคะท่านผู้ชมมาไกลค่ะ คือดูคลิปแล้วชอบ
ครับดูคลิปแล้วก็ชอบครับ
ชอบเพราะพี่นูนพูดน้อยใช่ไหม พูดไม่ค่อยเก่ง ก็อันนี้นะคะคือหมวยเนี่ย อันนี้คือน้องเขามาเช่าพระปากน้ำนะคะรุ่นไหนคะพี่นนท์
รุ่นแรกครับเป็นพระรุ่นแรกอธิษฐานจิตด้วย
รุ่นแรก ค่ะ
เจ้าคุณ ปาก หลวงพ่อสดครับ
หลวงพ่อสดนะคะ
นะ ครับ หลวงพ่อสด มงคลเทพมุนี
ค่ะ
แห่งวัดปากน้ำนะครับ
วันนี้
เป็นพระที่ถึงยุครุ่นแรกนะครับ
แท้สากลนะคะ
ครับแท้สากลเลยครับ
นี่ผ่านการประกวดมานะคะที่
ครับ
บ้านบึงนะคะจังหวัดชลบุรีแล้วก็ได้ที่หนึ่งด้วยนะคะท่านผู้ชม พอดีน้องเข้ามาตรวจสอบแล้วก็ ชอบก็เลยเช่าเลย
ครับ
ก็พอดีกับวันนี้หมวยมาทำข่าวพอดีเลยหมวยก็เลยให้เขาออกด้วยเลยชื่ออะไรคะ
ครับ
อ๋อผมชื่อชัดชัยครับ
ชื่อสัจชัยนะคะ ไม่ใช่เก่ง
ชัดชัยสมบัติ
ใช่
พาณิชย์ใช่ไหม
บูรณ์ฮะ สมบัติบูรณ์
นี่นะคะก็คือ
ทำไมถึงได้ศรัทธาหลวงพ่อสดครับ
อ๋
อ่ะ เชิญเลยค่ะ
ทำไมครับ
อ
มีปาฏิหาริย์อะไรไหม เดี๋ยวเข้ามาเลยค่ะ
ที่ศรัทธาหลวงพ่อสดเนี่ยเพราะว่า หลวงพ่อสดเนี่ยแสดงปาฏิหาริย์อะไรให้ท่านจึงได้ เชื่อหลวงพ่อสดมาก ครับ
อันนี้ผมชอบโดยตรงผมชอบ การปฏิบัติธรรมของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำส่วนมากครับ
อ๋อการปฏิบัติธรรมของหลวงพ่อสด
อืม
วัดปากน้ำ ท่านเป็นพระอริยสงฆ์
ใช่ครับ
สาวกของพระพุทธเจ้านะครับ
ครับ
ท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วพระธรรมวินัยของท่านเป็นยังไงบ้างครับ
น้องขี้อาย พี่นุ่นต้องบอกเลยว่า
ใช่ ใช่
พระธรรมวินัยก็คือว่า
คืออะไรมั่ง
ท่าน ใช้ ท่านใช้บริกรรมด้วยอะไรครับ
โอม
อรหังหรืออะไรครับ
สัมมา
อรหัง
สัมมา
สัมมาอรหังหรืออรหังครับ
สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง
ครับสัมมาอรหังวันนี้น้องได้มาเช่า ปากน้ำเนี่ยก็ ถือว่า น้องเนี่ยอยู่ มีหัวใจอยู่กับสมเด็จวัดปากน้ำนะครับสัมมาอรหังเนี่ยก็คือว่า
พระสมเด็จปากน้ำ
พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านสมเด็จ ท่านสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วนะท่านเป็นลูก ท่านหลวงพ่อสดนี่ก็เป็น เหมือนกับพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นสาวกของพระพุทธเจ้านะครับเพราะฉะนั้นท่านเนี่ยได้สัมมาอรหังแล้ว ได้จากผมไปเนี่ยท่านต้องท่องว่าสัมมาอรหัง
ครับ
ขอให้ข้าพเจ้าโชคดี ไปตลอดกาลนะครับ
สาธุ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยว เราจะขึ้นกล้อง
ครับ
พร้อมกันให้ท่านผู้ชมดูของพระน้องที่เช่าไปด้วยนะคะ เอาองค์ที่น้องเลือกนี่คะ องค์นี้นะคะพี่นุ่น
ครับ องค์นี้เป็นน้อง น้องเลือกไปนะ พี่ขึ้นกล้องมาดู พระปากน้ำ ของหลวงพ่อสด นะครับรุ่นแรกนะครับ พระปากน้ำหลวงพ่อสดรุ่นแรก สัมมาอรหัง สัมมาอรหังองค์นี้เป็นพระแท้ รุ่นแรกนะครับ เป็นพระที่ใครได้ไปนี้ จะ มีแต่โชคแต่ลาภ นะฮะ ดูนะฮะ แต่ก่อนนี้
ดูนะคะ คือสวยงามมากนะคะท่านผู้ชม
สวยงามมากจิตการตามากนะครับ เคลือบด้วยชะแลกนะครับเนี่ยอันนี้เคลือบชะแลกนะครับ สมบูรณ์มากครับ
พี่นุ่นไม่ปรับหรือปรับไปแล้ว
สมบูรณ์มากนะครับเนี่ยองค์นี้สวยงดงามมากนะครับ
ถอยออกมาอีก
ขอให้น้องเนี่ยโชคดีที่ว่าได้สัมมาอรหัง นะน้องก็จะโชคดีไปตลอดกาล นะ เข้าถึงรสพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หนึ่งน้องจะต้องปฏิบัติตัวปฏิบัติธรรม นะ ให้เข้าถึงหนึ่ง ท่านจะต้องมีศีลท่านจะต้องมีสมาธิท่านจะต้องมี ปัญญา นะปัญญาที่จะเกิดขึ้นได้ก็ด้วยการฟังธรรมะอยู่เนืองๆแล้วปัญญาจะเกิดเขาเรียกว่าพหูลสัจจะนะ พอท่านได้พหูลสัจจะไปเนี่ยท่านก็จะเกิดปัญญาพอปัญญาแล้วท่านก็จะรู้แจ้งแทงตลอดนะครับอริยมรรคมีองค์8ประการมีอะไรบ้างครับ มรรคมีองค์8 1
ไล่เลยพี่นูนอ่ะ
สัมมาทิฏฐิ
น้องเขาจะได้รู้
2อะไรครับ สัมมาสังกัปโป
แล้วอะไรอีกคะ
2 3สัมมาวาจา
อืม
4สัมมากัมมันโต
สาธุ
5สัมมาอาชีโว 6สัมมาวายาโม 7สัมมาสติ 8สัมมาสมาธิ สาธุ
สาธุ พี่นูนเป็นน่าจะไปบวชได้แล้วนะคะ
ที่จบคลิปนี้
พี่นูนไปบวชได้แล้วนะคะ
พาพี่นูนไปบวชได้เลย
ไปบวชได้แล้วค่ะ แต่ที่ท่องหลักๆในพี่นูนต้องให้ท่องคือสัมมาอรหังใช่ไหม สัมมาอรหังใช่ไหมคะที่ต้องท่องหลักๆเลยใช่ไหมครับ
ตามหลักแล้วมันต้องอรหังสัมมา
ในเมื่อวันนี้น้องเข้ามาเช่าหลวงปู่สดแล้ว
ครับ
พี่มนูนต้องให้ข้อมูลเกี่ยวกับหลวงปู่สดว่า ท่องบทไหนทำยังไงเนี่ยพี่นูนต้องบรรยาย
อ๋อ ก็
ค่ะ
หลวงปู่สดเนี่ยท่านจะสัมมาอรหัง
แค่นั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับถ้า
ท่องวันหนึ่งเป็นร้อยจบก็ได้
ใช่สัมมาอรหังขอให้น้องโชคดีนะน้องก็ต้องโชคดีแต่จริงๆแล้ว ถ้าตามพระพุทธเจ้านะพระพุทธเจ้าจะบอกว่า
ค่ะ
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา แต่ว่าหลวงปู่สดท่านก็ กลับนะ
กลับหัว
สัมมาอรหังขอให้น้องโชคดี
แล้วเนี่ยน้องได้ไปเนี่ยน้องโชคดีแต่วันนี้อยู่แล้ว
ครับ
พอเห็นพระไหมคะตะกี้ที่ขึ้นกล้อง หน้าเหมือนน้องเขามากอ้าวพระใครก็พระใครนะอันนี้จริงๆนะหน้าเหมือนน้องเขามากพระองค์เนี้ย
ครับ ครับ
ดูน้องเขาดู3 องค์เขาบอกไม่ใช่แต่องค์นี้เขาบอกขอขึ้นพอขึ้นปุ๊บหนูเป๊ะเลยนี่แหละนี่คือพระเขา
ใช่
สังเกตดูไหมบางคนไปสร้างพระพุทธรูปไว้ อันนี้หนูสังเกตหลายวัดแล้วนะ หนูไปกับคนใหญ่คนโตหลายคนอะพอสร้างพอปั้นออกมาแล้วเป็นหน้าเจ้าของคนที่บริจาคเงินอะเป็นไปได้ยังไงอะเป็นหน้าเหมือนคนนั้นเลยนะ
ก็เป็นเทวดาประจำพระองค์ท่านไง
ใช่ค่ะนี่ก็เหมือนกับพระองค์เนี้ย เห็นตะกี้ยังตกใจเลยนะว่า
ไปเลี่ยมทองเลยนะเลี่ยม
ค่ะ
รู้สึกว่าเป็นไงชื่นใจไหม
ชื่นใจไหมเป็นไง นะ
ก็ชื่นใจครับชอบ ถูกใจที่ได้
อันนี้ก็ดีใจกับพี่นูนด้วยนะคะ วันนี้ก็เปิดเผย
ครับ
FC นะคะ จริงๆพี่นูนเขาก็ขายได้อยู่แล้วค่ะ แต่พี่นูนบอกว่าไม่ให้พูดว่ามีคนมาเช่าตลอด เพราะพี่นูนบอกก็อยากดูคนเหมือนกันว่าคนบางคนที่ไม่หวังดีกับพี่นูนมีนะคะ ซึ่งปล่อยข่าวเสียๆก็เยอะโดยเฉพาะกับทางช่องหมวยนะคะ ก็ไม่อยากอาฆาตนะคะ แต่ว่าคุณอะ หยุดได้ละมั้ง สัมมาอรหัง
เวรย่อมระงับด้วยการไม่จอง
เอาสอนธรรมะมาด้วยค่ะ
เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร
ผู้จองเวรคือผู้มีกรรม
นะใคร จะ พูดยังไง เราก็บอกว่า โชคดีใครเขาจะด่ายังไงเราก็ต้องบอกว่าโชคดี
เราโชคดีนะ
เราโชคดีตลอด
ส่วนเขารักไป
ใครจะว่าใครจะว่าอะไรเราโชคดีตลอดแล้วอะไรมันก็จะโชคดีก็เหมือนอย่างกับน้องได้ไปเนี่ยนะได้สมเด็จหลวง
นะ
ปู่สดวัดปากน้ำไปเนี่ยนะสัมมาอรหังน้องยังโชคดีเลย
นะ
โชคดีนะครับ
ค่ะโชคดีมาก
สัมมาอรหัง ชื่ออะไรก็บอกไปขอให้ข้าพเจ้าโชคดีโชคดีตลอดเลย เพราะว่า หลวงปู่สดนี่ ท่านจะท่องสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหัง
ใช่ค่ะใช่
แต่ถ้าเป็นพระพุทธเจ้าอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธนะแต่ว่าถ้าเป็นหลวงปู่สดก็
เออ
สัมมาอรหังสัมมาอรหัง สัมมาอรหังก็คือสัมมาอรหังคือพระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้ อริยสัจสี่ ด้วยพระองค์เอง ไม่ใช่ ด้วยธรรมชาตินะถ้าใครบอกว่าธรรมชาตินี้ไม่ใช่ นั่นไม่ใช่ลูกพระพุทธเจ้าแล้ว พระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้อริยสัจสี่ด้วยพระองค์เอง โดยมีมรรค สมุทัยนิโรธมรรคมรรคมีองค์8ประการคือที่ยังกับพี่พูดไว้เมื่อกี้เนี้ย นะ มรรคมีองค์8ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วน้องก็จะถึงลึกซึ้ง
ก็เหมือนกับพระองค์นี้เพราะปากน้ำใครไม่มีบุญไม่ได้ขึ้นคอนะคะ
ครับ
ไม่ใช่อันนี้ยิ่งของแท้ๆนี่ยิ่งหายากมากเลยนะคะ
หายากมากครับ
ที่มาออกคลิปวันนี้ให้น้องเขาเนี่ยเพราะว่าอยากให้ทุกคนจำหน้าน้องเขาไว้นะเขามีพระแท้นะคะอยู่ในมือ <laughs> น้องก็มีพระแท้อยู่ในมือนะ
จำหน้าเขาไว้เนี่ย
<laughs> จำหน้าน้องเขาไว้นะ
นี่แหละเป็นศิษย์ตถาคตของ สัมมาอรหังหลวงพ่อสดแล้วนะเนี่ย
นี่คนมีบุญนะคะคนมีบุญ
คนมีบุญครับ
ค่ะคลิปนี้เราก็ลากันแค่นี้นะคะ
สวัสดีครับ สัมมาอรหังโชคดีนะครับ